เอาละฮะทุกคนหลังจากที่เราประกอบปืน พกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ ซื้อกระสุนมาใช้ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไปทำภารกิจอันนี้ฮะ นี่เลย มันให้ M4 ด้วยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแต่งโคตรเทพเทพมากอะ4 กิโลอะกระบอกเนี้ยไม่ธรรมดานะฮะ เอาละภารกิจนี้มันให้ไปตรงนี้ฮะ นี่เลยมันเพิ่งปรากฏมาใหม่ นี่ฮะ ไปสำรวจสนามยิงปืนนะฮะแล้วก็ไปสำรวจขยะเดินเดินรอบๆแถวนั้นนะฮะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าภารกิจมันจะสำเร็จนะฮะทุกท่านทุกคน โอเค ไปกันเลย ไกลมาก โคตรไกลเลย โอเคทุกคนฮะ ตอนนี้ ถึงไปที่เรียบร้อย ไปคอปเตอร์ขอบคุณที่มาส่ง โคตรไกล ไกลมาก เอาละเดี๋ยวเรา mark เลยฮะว่าเราต้องไปตรงไหนนี่เลยฮะสนามยิงปืน ไกลจัด โอเค ไปดูกันเลย ให้สำรวจขยะด้วยนะครับ ผมจะลอง ยิงเป้าดู มันให้ไปสำรวจเลนด้วย ถึงละ เดี๋ยว มีคนไหมเนี่ย มีคนไหม ไม่มี ตรงนี้จะเป็นเหมือนบ้าน นอนอย่างนี้เลยเหรอวะ <laughs> โล่งๆอย่างนี้เลยเหรอ แล้วฝนตกทำไงอะ มีขนมให้กินด้วย หิวซะด้วย เฮ้ย หิวซะด้วย กินเข้าไป น้ำ ไอเราก็ลืมเช็ค ไอเราก็มาเลย <laughs> อุ้ย ใครทำอะไร สะพาน ใช่ปะนี่ นี่คือกองขยะเหรอ มีกี่กองอะ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงนะ ใช่เพื่อนไหมไม่ใช่ฮะ ผมมองไม่เห็นนะ อ๋อพวกมัน อุ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ผมนึกว่าไม่มีคนนะเนี่ย มีอยู่นี่หว่า มันใส่เกราะด้วย AK ดีกว่า โว้ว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 โว้ อุ้ย ตายฮะ รีโหลด หลายคนด้วยนะเนี่ย หมดยัง มันอยู่ในป่า เฮ้ยอ๋อ ปืนพกผมยิงมันตายอยู่ฮะ เอาก๊อกยิงตายเฉย สองนัดล่วงเลย โอเค เติมกระสุนก๊อกไปหน่อย AK เติมเข้าไป น่าจะเคลียร์แล้วฮะตรงนี้เดี๋ยวขอ search ศพหน่อย shotgun ฮะอุ้ย ถอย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  ยังไม่หมดยังโดนยิงอยู่ บ้าเอ้ย ต้องระวังหน่อยแล้ว อย่าประมาท เกาะยังไม่แตก พันแผลไปที่เรียบร้อย กินยา ไม่ได้เอาชุดผ่าตัดมาด้วยดิ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ลองใช้ก๊อกดู ไกลไปป่ะ AK เถอะ ถึกจัง ถึกมาก โดนอยู่ มีอีกไหม โอ้โหโคตรเยอะ เสิร์ชศพต่อ จริงด้วยฮะมันใส่เกาะ คันเพียบเลย มีกาแฟด้วย น้ำ ก็เอาเพราะเราหิวอยู่ แต่เรามีกาแฟนะ โอเคฮะศพนี้เคลียร์ น่าจะเคลียร์แล้วแหละอันนี้ AK ขอกระสุน อันนี้ทิ้ง โอ้โห ชุดเกราะเพียบเลย ได้ช็อตกันมาใช้1กระบอก คาดว่าน่าจะเคลียร์แล้ว อันโหลดทิ้ง กระสุนคนละอันด้วยนะเนี่ย โอ้โหมันใช้กระสุนดีด้วยนะฮะอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อขนม น้ำไม่เอา โอเค เช็คในรังเพลิง21นัดได้อยู่ เดี๋ยว 1 2 3โอเค อยู่นี่น่าจะอีกคนนึง อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอละ โอ้โห M4 ฮะ ดูแม็กซ์ก่อน ช็อตกันผมไม่เอาแน่ๆเปลี่ยน ดูแม็กซ์สักก่อน อันนี้ AK 47 แต่งครบ ครบเลย โอ้โห จะมาฟาร์มของนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ AK แต่งคล้ายๆกันกับผมเลย แต่ผมไม่เอา เดี๋ยวค่อยมาเอาฮะ ของดีของดี มาคนเดียวซะด้วย ศพนี้โดน search ไปแล้ว ไม่มีอะไรฮะ ขอเดินเช็ค ด้านใน มีอะไรไหม มี shotgun อ๋อ AK47 หล่นอยู่ ห้องนี้ไม่มีอะไร กระเป๋า เช็คไปก่อน ฟึบ เขาบอกให้เช็คกองขยะด้วยนะ เดินหายทั่วเลยผมอะ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละ น่าจะเป็นห้องน้ำ ประตูนี้เปิดได้ ไม่มีอะไร เช็คให้หมด คลังอาวุธด้านใน เปิดได้ โอ้โห ของดีๆทั้งนั้น ของดีๆทั้งนั้นเลย ปืน ของแต่งระเบิด แมกกาซีน พกเก็บเสียง ฮ่าฮ่า เอาระเบิดมาก่อน ของโคตรดี ทิ้ง ห้องนี้ไปที่ไหนเนี่ย น่าจะเป็นห้องน้ำ ไม่มีอะไรละ โอเคฮะ ตรงนี้โดนยิง นี่ไงกองขยะ ภารกิจสำเร็จ AK ฟึบ อ๋อ โอเค อีกจุดหนึ่งฮะ อยากได้ปืนมาตรงนี้ก็ได้ อะไรวะเนี่ย เราต้องเดินเข้าไปสำรวจเหรอ เสร็จ แล้วหนึ่ง ด้านใน เป็นกระเป๋า ไม่มีอะไร โอ้โหตายเพียบ ตายกันเพียบเลย พยาบาล มันคือยาฮะ ตามนั้น เป้า หมดแล้ว เคลียร์แล้ว เดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนมันให้ทำอะไรอีกอันต่อไปอะ รีโหลดไว้รอเลย สำรวจห้องพักด้วย อันนี้ปะ ยังไม่ได้เปิดเลยพวกเนี้ย ล็อก เปิดได้ นี่เป็นห้องส้วมนี่หว่า มึงล็อกยันห้องน้ำเหรอวะ มึงบ้าปะเนี่ย ไปอีกทางหนึ่งฮะ ตรงไปก่อน ปุ๊บ ซ้าย ขวา เพื่อนน่าจะเคลียร์ หมดแล้วแหละ ด้านในนี้ ปึ๊บ หมวก ของแต่งปืนวางไว้อยู่ ตรงนี้ ปึ๊บ ไม่มีอะไร ล็อก แสดงว่าต้องหากุญแจ ฝั่งนี้ อะไรอะ บ้ามาก มันเอาคนมายิงอย่างนี้เลยวะ <laughs> เลี้ยงหมูซะด้วย และนี่คือที่พักเหรอ <laughs> เราต้องเดินให้ทั่วนะฮะ อาหาร ห้องส้วม เปิดประตูทางนี้เคลียร์ไม่มีอะไร ไปอีกที่หนึ่ง ห้องนี้ล็อกมีอาวุธข้างในด้วยเดี๋ยวค่อยมาเรื่อยๆฮะ หลายกล่องเลย น่าจะของดีข้างในอะ ตรงนี้อะไร ไม่มีอะไร โชครถ มีน้ำ เราหิวไหม ก็หิวอยู่ ดื่มเข้าไป โอเค ลุยต่อ ฟึบ โอ้โห ทุกคนฮะ ตายหมดแล้วอ่ะ ดูของที่มันใช้ดิ ผมได้กุญแจ ไม่มีใครค้นเลย แต่ผมดันค้นไง ผมได้กุญแจมาดอกหนึ่ง สำรวจให้หมด อันนี้จะเป็นห้องครัว อาหาร มีเงิน โอ้โห 1,000 กว่าเลยเหรอ กินกาแฟเลยแล้วกัน คอฟฟี่ มา โดกาแฟ ก็เอาเงินสิฮะตั้ง1,000 กว่าบาท ใครไม่เอาอ่ะ ฉันนี่แหละเอา โอ้ M4 แต่งทั้งนั้น ผมบอกเลย แต่งทั้งนั้นเลยเนี่ย มาหยิบไปใช้ได้เลย สบายๆ หาแค่กุญแจ ก็เจออีก อาหารว่ะ อันไหนทิ้งได้บ้าง ดรอป เอาอาหาร เฮ้ย เดี๋ยว AK เหรอวะ แต่งทั้งนั้นเลยอ่ะ ของดี เดี๋ยวผมขอกินอาหารแป๊บ มุมนี้แล้วกัน หิวฮะ มีระบบนี้ด้วยนะ ไม่ธรรมดา ผมบอกเลย กินเข้าไป อิ่มไหม โอเคพออยู่ได้ เช็คต่อ มีกระสุนไหมเนี่ย30 นัด AK ใครอยากได้มาตรงนี้ ของเพียบ ช็อตกันแต่ง โหอาวุธแต่ละคนนี่ เถื่อนมากอะ ไม่มีกุญแจ มีตรงไหนอีกวะ ขอเช็คหน่อย ตรงนี้อีกหนึ่งนี่อีกหนึ่งเหรอ นี่ด้วย ผมขอมาตรงนี้ก่อน มันไม่ได้ไกลมากฮะ ไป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  โดดลงได้ปะ ได้ไม่จะไม่ได้วะ ฟึบ มีคนไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น ป้อมยาม ไม่มีอะไร นี่แหละที่พักผมบอกเลยเนี่ย ชัวร์ 1,000,000% สำเร็จ เพื่อนเราเคลียร์กันหมดแล้วนี่นา สำรวจฮะสไนก็มีคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณ คุณไม่ต้องถือปืนมาเลย คนนึงอ่ะถ้ามากับทีมอ่ะ ผมบอกเลย ถ้ามากับทีมไม่ต้องถือปืนมาเลย เอาล่ะอันต่อไปน่าจะเป็นขยะตรงนี้ปะ เช็คให้หมดเดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงฮะ โอ้โห มีกุญแจโมเทลน่าจะดีอ่ะ เปิด ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ ล็อก ไป เดี๋ยวค่อยกลับมา โหหน้าวีโก้แชมป์ด้วยมั้งเนี่ย แต่งด้วย สุดมาก คือเราสามารถเก็บปืนโจรไปขายได้เลยเว้ย ผมเก็บ M4 มาเนี่ยกระบอกหนึ่งเนี่ยดูมันแต่งดิ คือแบบ ไม่ธรรมดานะ20 นัด ปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้ด้วย มาขอใช้ M4 บ้าง มีคนไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี แต่ AK เราแรงกว่า เรียบร้อยฮะ เช็คให้หมด ภารกิจนี้สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี บาดเจ็บนิดหน่อย กระเป๋า ปะ กลับเพื่อนๆ M4 เนี่ย คือเอามาใช้ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องแต่งอ่ะ ดูมันแต่งครบแล้วอ่ะ คือครบแล้วอ่ะ โอเค งั้นเรากลับฮะ หุ้ย ไอ้บ้า หุย เกือบแตก เกือบแตก โอ้โห หลายจุดด้วย พัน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  เกาะเป็นไงบ้าง พันอีก บ้าเอ้ย โอเค กินยา กินยาไปก่อน โอเคฮะ โคตรบ้าเลย หยิบ AK ดีกว่า เอา AK มา เพราะเป็น AK กระบอกเดียวที่รีโหลดได้ตอนนี้ คือน่าจะเพิ่งสปอนอะ ต่อหน้าต่อตาเลย ต้องหายา เอาไว้พันแผล รูม102คีย์ เอาละ น่าจะเป็นห้องพักฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ปืน ไม่ธรรมดาผมบอกเลย แล้วกระสุนที่มันใช้อ่ะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ ทำเป็นเล่นไปนะ กลับฮะ เดี๋ยวค่อยพามา เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆมา โอ้โห ตรงนี้คือของมันยังเยอะ ภารกิจเราเสร็จเราได้ M4 ด้วยเนี่ย นั่นแม่งแต่งเต็มด้วย M4 อ่ะ สุดยอด หนักเว้ย หนักมากเลย ต้องมาทางนี้ฮะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่ วิ่งมากว่าจะถึง มันเกิดมาปะเนี่ย เฮ้ยเกิดวะทุกคนเกิด ยิง ตัวเดียวฮะ เกิดตัวเดียวเกิดตัวเดียว ขอกุญแจไม่มีกระสุนก็ได้ เอาหมด กระสุนที่เขาใช้นี่คือแบบ ไม่ธรรมดา แต่ปืนเราแต่งมาไง แต่งเต็มอยู่พอสมควรฮะปืนเรา ขอไปแต่งเพิ่ม คือหนักช่างมันอะ ถ้าเราติดสโคปใกล้ก็ไม่เป็นไร เรียกฐานเลยจังหวะนี้4 นาทีครับ5 นาทีในการรอเฮลิคอปเตอร์ คือแบบโคตรไกล รอ คือถ้าจะมาฐานเนี้ย เอากระบอกไหนเอาปืนกระบอกไหนมาก็ได้แล้วแต่เราเลย M4 ก็ได้ AK ก็ได้เพราะ มันใช้หลากหลายมากเลยโจรอะ ตรงนี้คือที่ไหนวะเนี่ย จุดที่เรามาเมื่อกี้ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวพวกนายเหรอ <laughs> จุดจอดฮอจุดจอดรถ แอบให้ดีๆ แต่ผมชอบ AK เพราะมันแรงดี แอบฮะ รอยาวๆไป4 นาที เอาล่ะทุกคน ส่ง quest กันเถอะฮะทุกท่าน ฮ่าฮ่า อันไหนวะ อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยฮะ โอเพน ทำไมมันแหลกงั้นน่ะ เฮ้ยข้างหลังมันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนดูดิ นี่สามารถรับภารกิจได้แล้ว เมื่อกี้คือภารกิจอะไรอะ ที่เราทำไปอะ ไม่ใช่ภารกิจ รับปืนเหรอ อ๋อ นี่ไงใช่อยู่ฮะ ใช่อยู่ แต่ประเด็นก็คือ กระเป๋าผมมันเต็มแล้วดิ <laughs> ขาย AK กระบอกนี้ทิ้งแล้วกัน เอาโฮโลไว้ แมกกาซีน ถอด นี่ขายไปเลยแล้วกัน โอเคฮะ 200 กว่า ราคาเท่ากัน ขาย อันนี้แต่งเองเอาไว้ อันนี้มันให้มา AK ขาย เก็บ M4 ไว้ อันนี้คือมันให้มานะฮะเพื่อนๆดูดิ อันนี้คือเราสามารถแต่งได้นะ แต่งเพิ่มได้ ใส่สโคปก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวขอไปรับ ปืนมาดูดิ มาแล้ว โว้วกระบอกนี้เอามาขาย ขายก็ได้หรือจะเก็บมาใช้ก็ได้นะฮะเพื่อนๆ แล้วดูมันแต่งให้ดิ ธรรมดาที่ไหนอะ มันแต่งให้ไม่ธรรมดานะฮะ โคตรสุด ผมบอกเลย